ทำไมผมไม่เสีย ทำไมทำผมแล้วเป็นสีนี้ ผมขาดไหม ทำที่ไหน เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปิ่น ZJB อีกแล้วในคลิปรวมรีวิวสีผมที่เคยทำมาทั้งหมดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีคนถามมาเยอะ ทำไมผมไม่เสีย ทำไมทำผมแล้วเป็นสีนี้ ผมขาดไหม ทำที่ไหน อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งปิ่นบอกก่อนว่าจริงๆแล้วปิ่นมีร้านทำผมประจำอยู่แค่สองร้านนะคะ ซึ่งหนึ่งก็คือร้านโมซาร์ทนะคะที่ชลบุรีนะคะ ก็คือช่างก็คือชื่อพี่ไซมอนนะคะ เดี๋ยวทิ้ง contact ร้านไปด้วย แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่ทำประจำก็คือช่างหนูดีนะคะ หนูดีก็คือจะอยู่ทั้งที่บางแสนก็คือทำที่บ้านหนูดีกับร้านของหนูดีที่กรุงเทพนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดใครเคยตามปิ่นมานานก็จะรู้ว่าปิ่นทำสีเนี้ยสี่ห้าปีทำที่ร้านฟีนิกซ์แอดวันก็คือทำกับช่างหนูดี แต่ทีเนี้ยตอนนี้คือหนูดีเขาออกแล้วปิ่นก็คือย้ายตามไปทำกับเขาอะไรอย่างงี้ ทีเนี้ยช่างทั้งสองคนทำดีเหมือนกันเลยก็คือถนอมสีผมปิ่นบอกก่อนว่าปิ่นอะทำสีสว่างมาประมาณ
Okay.
ห้าหก ปีแล้วซึ่งผมปิ่นก็ถือว่าเสียน้อยมากๆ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 เลยนะคะ ทีนี้มันก็ต้องมีเทคนิคเรื่องของการดูแล แล้วก็มีเรื่องของการรู้เข้าใจธรรมชาติของผมด้วยว่าผมเป็นยังไงทำไมทำสีแบบนี้ได้ทำไมทำไม่ได้ทำไมทำแล้วผมทอง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาไล่เริ่มทำลายสีผมกันก่อนนะ ก็คือปิ่นอ่ะจริงๆแล้วเมื่อสัก สี่ ห้า หก ปีก่อนปิ่นเป็นคนผมสีเข้ม แล้วก็เวลาย้อมสีก็จะเป็นโทนแบบน้ำตาล น้ำตาลแดง แล้วก็เออโทนทองทอง ซึ่งทุกโทนที่ทำพอมัน fade แล้วมันจะเป็นสีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่ปิ่นเกลียดมากๆ ก็คือพูดง่ายๆว่าพอ fade แล้วไม่เคยสวยเลยสักครั้ง แต่อันเนี้ยคือสีที่ fade แล้วแล้วเป็นสีนี้เลยนะ ซึ่งเป็นสีที่ปิ่น happy แล้วก็ทำมาหลังจากนั้นนานมาก จะบอกก่อนว่าการที่ทำสีผมแล้วผมเหลืองหนึ่งคือเกิดจากเฉดสีที่เราเลือก นึกภาพเวลาเราทำผมสีแบบสีบรอนซ์สีน้ำตาลอะไรเงี้ยเขาจะต้องกัดพื้นสีผม ซึ่งพื้นสีผมอ่ะก็คือเนื้อในของผมอะนะยิ่งกัดมันก็จะยิ่งขาว แต่ยิ่งกัดมันก็จะยิ่งพังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่างที่ทำผมสีสว่างก็คือถ้าจะทำให้ผมไม่เสียคือต้องเก่งมากๆนะฮะเริ่มจากตอนนั้นก็คือทำโทนน้ำตาลแล้วพอ fade มันก็เป็นทอง ทีนี้ปิ่นก็อยากทำสีสว่าง แต่ทั้งนี้สีสว่างพื้นผมเราจะต้องกัดจนค่อนข้างขาว ซึ่งของปิ่นอ่ะปิ่นจะกัดจนเป็นเฉดนี้เลยประมาณนี้เลย แล้วหลังจากนี้พอทำสีอะไรมันจะค่อนข้างสวย fade ออกก็ยังสวย แล้วก็จะไม่เหลืองนะคะ เพราะว่าพื้นผมเรามันไม่เหลืองแล้ว สีที่ปิ่นทำก่อนหน้านี้มันจะมีเป็นบลอนด์อมเทา เป็นบลอนด์สว่าง บลอนด์อมชมพู บลอนด์อมน้ำตาลตุ่นๆ แต่จะเป็นโทนแบบบลอนด์ขาวทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเป็นสีที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าแล้วมันทำให้หน้าเราดูสว่าง ทีนี้จะเล่าก่อนว่ามันก็มีบางบลอนด์ที่มันไม่ค่อยรอด อย่างเช่น ตอนที่ทำบลอนด์อมเทาอย่างเงี้ยไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่แต่งหน้า คือมันจะดูแบบซีดเป็นศพทั้งหมดจืดมาก ก็คือเป็นสีที่ต้องแต่งหน้า แล้วก็อีกสีหนึ่งที่รู้สึกว่าพลาดไม่น่าทำเลยก็คือสีส้ม พอทำสีส้มปุ๊บรู้สึกเลยว่าเราเหมือนแบบแอนิเมะซึ่งปิ่นเป็นคนที่แต่งตัวสีสันเยอะอยู่แล้ว พอหัวเราส้มด้วยมันดูแบบเยอะไปหมดอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออสีส้มไม่ไม่ค่อยเข้ากับเราแล้วที่สำคัญก็คือเวลาโคนขึ้นคือแบบสีดำตัดกันชัดมากคือน่าเกลียด แต่ตอนเนี้ยอ่ะอย่างเงี้ยโคนขึ้น แต่ว่ามันก็ยังดูแบบสีมันไล่ๆกันไปไม่ได้ดูแบบตัดกันชึบชับมากเกินไปนะก็จะดูไม่โทรมมากนะฮะแล้วก็จะมีเฉดหนึ่งที่ทำบ่อยเรื่อยๆก็คือ จะเป็นการไฮไลท์ซ่อนนิดนึง อย่างเช่นซ่อนไฮไลท์สี rainbow ด้านใน แต่ว่าบอกก่อนว่าทำสีพวกนี้สระไม่กี่ทีหลุด ก็คือตรงที่เป็นสีสีจะหลุด แต่ว่าก็จะเหลือเป็นพื้นผมแบบนี้อยู่ แล้วก็เป็นอีกเฉดหนึ่งที่เคยทำก็คือซ่อนไฮไลท์พวกโทนชมพูโทนม่วงไว้ข้างในเหมือนกัน
Okay.
อันนี้ทำกับพี่ไซมอนร้านโมซาร์นะคะ ก็สวยมากสวยมากเลยแหละ แต่ว่าพอสระไม่กี่ทีก็จะ fade เหมือนกัน ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของการไฮไลท์สีที่เป็นแบบสีสดๆ สีลูกกวาดอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าอยากให้ไฮไลท์แล้วสีอยู่ทนทนน่าจะเป็นไฮไลท์ที่เป็นแบบไฮไลท์โทนสว่างหรือไฮไลท์แบบโทนดำโทนเข้มไปเลยปิ่นคิดว่าสีพวกนี้น่าจะอยู่ทนกว่า ทีนี้ก็จะมาในเรื่องของคำถามที่ใครหลาย
Okay.
ๆ คนสงสัยอย่างเช่นทำยังไงให้ผมไม่พัง บอกก่อนเลยว่าหนึ่งคือการเลือกช่างผมที่เราไว้ใจได้ ไม่ใช่ว่าแบบใช้น้ำยาแรงๆกัดทีเดียวแล้วฟู่ทีเนี้ยผมพังแน่ มันจะต้องมีการแบบค่อยๆกัดกัดอาจจะกัดหลายรอบแล้วใช้น้ำยาเบาๆ ทั้งนี้ก็ต้องเป็นช่างที่ไว้ใจที่บอก เพราะว่าเขาจะดูธรรมชาติของเส้นผมเราว่าเส้นผมเรามันไหวแค่ไหน ผมแข็งแรงแค่ไหน ผมเส้นเล็กเส้นใหญ่มีผลหมดรวมถึงว่าการบำรุงก็คือปิ่นอะจะใช้ครีมมาร์กผมแทนครีมนวดไปเลย ปิ่นจะใช้เป็นตัวโลแลนมั้งคะ ตัวนี้อาจจะขึ้นรูปให้ดู เป็นแบบกระปุกที่เป็นเคราติน ตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวเลยที่เอาอยู่ เพราะจะบอกว่าการสระผมโดยไม่นวดผมด้วยผมสีเนี้ยไม่ได้ไม่รอดพันกันคือแบบพันเลยอะ่ะคือต้องนวดผมด้วยมาร์คผมทุกครั้งนะคะ ก็คือวิธีนี้เป็นรู้สึกว่าเอาอยู่ที่สุดแล้ว ทีนี้อีกวิธีหนึ่งไม่ให้ผมพังก็คือปิ่นเป็นคนที่เลี่ยงความร้อนมากๆนะคะ
Okay.
ก็คือถ้าวันไหนไม่จำเป็นต้องหนีบต้องไดร์ปิ่นก็จะเป่าลมเย็น แล้วก็จะพยายามใช้ความร้อนให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็ใช้ oil บ้างในบางเวลาที่ไม่ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือหลาย ๆ คนไม่ค่อยรู้ก็คือคนที่เคยดัดผม ยืดผมหรือโกรกผมสีดำมาก่อนไม่ควรกัดผมขาว เพราะผมจะพังแบบเป็นไม้กวาดเลย ถ้าช่างที่ดีๆเขาก็จะถามก่อนว่าเราเคยทำอะไรพวกนี้ไหม ถ้าเกิดเราเคยทำเขาก็จะไม่แนะนำให้เราทำผมสีสว่างนะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณพังไปอีกนานเลยจนกว่าผมใหม่มันจะยาว เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่ปิ่นไม่แนะนำเลยจริงๆทีนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความพลาดของตัวเองที่ปิ่นเล่าไปต้นคลิปว่าทำผมโทนส้มแล้วไม่รอด
Okay.
เคยทำผมทรงสีแบบโทนเข้มด้วยนะ ก็ไม่รอดเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องเข้าใจผิวเราก่อนว่าเวลาเราดูรูปในอินเทอร์เน็ตเนี้ยเรารู้สึกว่าโหคนนี้ทำผมสีส้มสวยมากฝรั่งทำผมสีส้มสวยมากๆนาตาชาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไงเอออะไรเงี้ยหรือแบบบางคนทำผมดำแล้วรู้สึกว่าโหยขับผิวมากหน้าสว่างมากสวยมากเจนนี่มากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทำแล้วจะเหมือนแต่สุดท้ายมันไม่เหมือนไงก็คือมันเกิดจาก undertone ผิวของเราด้วย ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นคนขาวเหลือง ขาวอมชมพู หรือเป็นคนเหลือง หรือเป็นคนผิวดำแดง หรือเป็นคนผิวน้ำผึ้งคือสีผมแต่ละคนอะถ้าเราจะดูว่าทำสีไหนแล้วรอดพยายามเลือกตัวอย่างที่เขาทำแล้วรอด แต่นางแบบคนนั้นจะต้องสีผิวโทนเดียวๆกับเรา หรือว่าแต่งตัวโทนเดียวๆกับเรา อันนี้จะช่วยได้เยอะ ที่บอกว่าทำไมเกี่ยวกับการแต่งตัวด้วย
Okay.
เพราะว่าอย่างที่ปิ่นบอกว่าเราใส่สีสันเยอะ แล้วเราไปทำผมสีสีอีกบางทีมันทำให้ดูเยอะไปหมดแล้วปิ่นก็รู้สึกว่ามันเยอะไป แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนเป็นคนไลฟ์สไตล์ที่แบบไม่แต่งหน้าไม่ชอบแต่งหน้าเลย แต่ทำผมสีเทาคุณก็จะดูเป็นศพซะส่วนใหญ่ในแต่ละวัน แต่ถ้าคุณเป็นคนแต่งหน้าจัดๆเป็นคนแบบโอ้แฟชั่นแต่งตัวแบบขาวดำ keep clean หรือเซ็กซี่อะไรเงี้ยอันนี้คุณอาจจะทำผมแบบสีแบบเด่นๆไปเลยก็ได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณขาวคุณจะทำสีอะไรก็ได้ มันก็สวยไปหมด แล้วพอแต่งตัวตัดกับชุดโทนดำๆขาวๆหรือเรียบๆแล้วเด่นที่ผมอย่างเดียว มันก็เก๋อะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็เลยเป็นไอ้นี่ว่าทำไมการทำสีผมมันจะต้องดูทั้ง undertone ผิวว่าเข้ากับเราไหมไลฟ์สไตล์เราว่าเราแต่งหน้าแต่งตัวยังไง มันเข้ากับสีผมไหมมันเยอะไปไหมหรือมันน้อยไปไหมอันนี้ก็เป็นอะไรที่หลายๆคนก็อาจจะไม่ทันได้นึกถึงดูแค่ว่าเออรูปคนนี้ทำสีผมแล้วสวย แล้วก็มโนเองว่าเออฉันทำแล้วฉันก็น่าจะสวยแบบเขาบ้างอะไรอย่างงี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวสีผมนะคะก็เล่าตั้งแต่ว่าทำสีไหนมาบ้าง ดูแลยังไงทำสีไหนแล้วรอดวิธีการเลือกสีผมว่าทำแบบไหนให้เข้ากับเรา คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะสำหรับคนที่อยากตามไปทำกับช่างของปิ่นนะคะ เอาสะดวกทั้งราคาทั้งเวลาทั้งสถานที่เลยดีทั้งคู่สองคนนี้คือ recommend แล้วก็ทำมาตลอด ห้าหก ปีที่ผ่านมานะคะ เคยทำช่างอื่นๆมาก่อนหน้านี้ก็โอเคทำแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรมาก บางคนเคยแบบเอาสีชมพูพาสเทลไปให้ดูแต่ออกมาเป็น shocking pink ก็มีนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตอนผมสี shocking pink นะ ตอนนั้นก็คือแอบตกใจตัวเองนิดนึง แต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไร โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะจ๊ะ อยากดูอะไรพิมพ์มาบอกได้เดี๋ยวรีวิวเพิ่มเติมให้ค่ะสำหรับวันนี้อ้อสำหรับผมสีนี้นะคะ ของแนบให้ดูอีกหนึ่งรูปปึ้ง อันนี้ก็คือจะเป็นคลิปนะคะ ที่ทำผมสีนี้มาตอนแรกนะคะ จะเป็นโทนนี้เลยก็คือบลอนด์อมชมพูอ่อนๆหม่นๆนะคะ ก็ทำกับช่างหนูดีนะคะพอ fade ออกมาก็จะประมาณนี้เป็นสีโทนประมาณนี้นะคะ ก็ยังสวยอยู่นะคะไม่ทองไม่เหลืองนะคะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละค่ะทุกคน อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามกันให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
The earth inside of me. Have you fallen to your knees? Have you found the meaning?